สวัสดีครับ ผมตะคร้อเล็ก เดชรัตน์นะครับ จะมาร้องเพลงปริญญาผ้าใบ ครับ ลองฟังดู ใช้หมัดใช้เท้าแลกเอาเงินตรา ชีวิตเด็กน้อยบ้านนาไม่ได้เกิดมาอยู่บนกองทอง มีกินมีอยู่จากเลือดนักสู้พอได้อิ่มท้อง ได้จุนเจือญาติพี่น้องเป็นทุนสำรองไว้พอเลี้ยงกาย หมัดเท้าเข่าศอกทุกดอกออกไป สายเลือดนักสู้มวยไทย เต็มกายใจไม่สูญสลาย ดุเดือดโชกโชนแต่ยังอ่อนโยนแบบลูกผู้ชาย ชาติเสือไม่เคยสิ้นลาย ชาติชายคือนักมวยไทย จะลบนิยามในวันที่เราเลิกลา กับคำที่ว่ามาล่าเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนพื้นผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทยสร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้ ใช้หมัดใช้เท้านี่สร้างตำนาน ให้โลกยกย่องกล่าวขาน ให้ตราบนานในการต่อสู้ เราคือมวยไทย ทุ่มทั้งใจยกย่องเชิดชู หมัดเท้าเข่าศอกคือครู เป็นปริญญาบนพื้นผ้าใบ นะครับผม ฝากน้องมอสด้วยนะครับผม ครับ ไก่ตะคร้อครับ ไก่ตะคร้อ สู้ๆ